เออเออสีน้องเฟรนแท้
โอ้ยอยากเบิ่งคลิปน้องเฟรนบอก
บ่เคย
อีแม่เบิ่งอยู่ห่ะ
บ่เคยซื้อเลขก็อยากซื้อ
เอาบอกเลขอีแม่ดูว่าตัวเด้อ
เขาบอกเขาโทรหาแม่แก
บอก นี่นะบอกเลขอีแม่เดี๋ยวสิส่งให้อีแม่เบิ่ง
แล้วแม่แม่แกได้นี่
เอากะที่บอกอันนี้ มีที่แม่นหมูตอนอยู่บอก <laughs>
บอแม่น
หมูน้อยดอก
บอแม่น
แม่นอยู่ห่ะเอา
บอแม่น
เอาหมูน้อยนะนี่
คือ บอแม่นมาน้อยเป็นแม่
เป็นเตอร์ค่ะ
เป็นแม่น้องเฟน
เอานี่เจ๊ตังอยาก
ได้ลงรถกันด้วย
มาแล้วพี่น้องเห็นแล้วโอ้ยคือคักแต่อีลาเสร็จเฮือนฮะ
มีดินทราย บอแล้ว
ปาดคือคักแท้
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเพื่อได้มาน้อยอยู่
ปาดสวัสดีแฟนคลับหรือยังคะสวัสดีก่อนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีค่ะ
พ่อป้าจะเล่นบอลอยู่ได้ตังได้ตังซื้อปีเตอร์มาเหอะดิ
ฮะ วะ เอาซื้อขนมเอาอยู่ฮะ
วันนี้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้อีแม่ก่อน เอามะม่วงไปให้อีแม่ก่อน
เฮ้ย ปีเตอร์เย็นเย็น
เดี๋ยวฮะ มาเบิ่งละไปหาอีแม่พุ่น สิพาไปเบิ่งหยัง เบิ่งกันเลยเบิ่งกันเลย ฮะ เบิ่งกันเลยจักเพิ่นอยากพาไปเบิ่งหยังพุ่นน่ะ บอก เออ มามาเอาของไปให้ยายก่อน
อ้าว
<laughs>
ไปกันเลย ข้างหลังไม่ยุ่ง
บ่ปันไผกินเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยบ่ปันไผกิน
ข้างนอกไม่ยุ่งข้างนอกไม่ยุ่งเขาว่าหาก่อน
นั่งเล่นอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ
มาได้
น่ะอายายบักม่วงใหญ่ ม่วงมหาชนก
ไม่ต้องเป็นไม่ปูพี่โตนะปะ
ยังไม่ทันหมดทั้งร้าย
นี่ เจ๊ตังเจ๊ตัง
เฮ้บอกแบ่งผู้นั้นผู้นี้ไปกินก็ได้บักม่วงโอ้บักม่วงบอก
เจ๊ตังมึงนี่เจ๊ต้องเป็นไม่ปู
โอ้หมดพอดีสุดนี่เอาให้เจ้าหมดสุดท้าย
เจ๊ตัง
กินอยู่บ่หันเอามาให้
มาบอกปูนี่
กิน
ใจตังบอกปูนี่
บ่ เฮ็ดแนวเหรอ
แต่ตอนนี้กินแต่ตอนนี้กินกับข้าวเหรอ
ปู
เฮเฮ็ดหยังคือคักแถมองระบายน้ำบ่ลูก
ห้องระบายน้ำ
ยายเฮ็ดหยังยาย
มาเร็ว
บ่
เราขึ้นบ้านก่อน
ลาบปลาบ่
เย้
เอาคือเป็นตาแซ่บแท้
เย้ตังขึ้นบ้านมาก่อน
ส่วนขึ้นตาเฮือนได้เดี๋ยวนี้
เย้ตังขึ้นบ้านมาก่อนเลย
อยากนั่งข้างนอกก็บ่ให้นั่ง
เราขึ้นบ้านนี่
น้องเฟน
เจ๊ตัง
น้องเฟนว่าอยากนั่งนอก
เจ๊ตังเข้าบ้านก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาผ้าปิดจมูกก็ลืมกันเลย เขาสิติดโควิดเขาให้ปิดจมูกเด้
เรื่องของ ตัว
เดี๋ยวตังไปเอาผ้าปิดจมูกกันเด้อพี่น้อง น้องเฟนชวนเข้าเฮือน ที่แรกว่าจะนั่งอยู่ข้างนอกนะคะ น้องชวนเข้าบ้าน เดี๋ยวเอาผ้าปิดจมูกก่อนนะคะ
เอาเพื่อนเลย
ส่วนแต่ยายตังเข้าเฮือน
อันนี้พ่อพ่อถ้าไปพูดแล้วเด้อ
บอกอีพ่อไปกันเหรอ
ไปพูด ไปกินเราเพื่อนเพื่อนแต่หนู
โอ้บอก
ก็ไม่รอพิเตอร์หลายๆตามๆคนมาแล้วเยอะแท้
โอ้ บอก โอ้ป้าสนะป้าเฮาป้า
จ้าเจ้าก็มาเอารถสีแดงมา
บ่มีสีแดงเด้
ฮะ
บ่มีสีแดง
ค่อยๆเห็นสีแดงอยู่เลย
ไปไปใน นั่งอยู่ตรงข้างหน้านี่
บอกแล้วเขาเขาคือมือเลยเขามามียง้กัด
นี่ โอ ยยายตังอยากนั่งข้างนอกนี่อากาศดีฮะ อากาศมันดีต้นไม้คืองามแท้อันนี้
พ่อยาพ่อพ่อดัดมาแล้ว
ดอกไม้สวยเนาะยายพอดีบางห่มเนาะ
ว่าเอาไฟจะซื้อตัดไม้มา
โอ้ยยายอย่าให้เพราะว่านั่งอยู่นี่นะยาย
ซื้อมาเพื่อนก่อน ทำไมเมื่อก่อน
อย่าเข้าไป
เพราะเราไฟมันสะอาดนะ
ฮะโอ้ยเราว่างอยู่บอกว่าเป็นหยัง
อันนี้มาดูวิวห้องครัว
โอ้ยยายละยาก
มาดูดิ
เกรงใจเรา
อันนี้ อันนี้
นั่งนี่ฮะนั่งนี่ดีกว่านี่เย็นดี
อะไร
ยายตังมากตรงนี้
เอาไว้ก่อน
โอ้ยฟางเอ่ยดึงกันเข้าตะเฮินฟางเอ่ย กันอยากนั่งมองนี้ค่ะ
เอาแต่ว่ามันมืดเกิ
นั่งบนนั่นล่ะมันจังเย็น
นเอามามาก่อนมันจะสว่าง
มันเย็นดีข้างนอกค่ะ พี่น้องเอ้ยอยากโซนเข้าแต่ใน กันแล้วว่าอยากเข้าในเฮ้ย
แม่ ไปโต๊ะละ
เอิญนี่พ่อ ไปนั่งนอกค่ะมันจังเย็นเนาะ
เออ
มื้อนี้พ่ได้ไปซื้ออัน
เออข้างนอกข้างนอกอย่างกลัว
เคเอฟซีมาเฮอเด้อ
ข้างนอกอย่างกลัว
วันนี้ไม่ได้ซื้อ เค เอฟ ซี มาให้ซื้อเอาอยู่ร้านค้านี่ใกล้ๆนี่ไปข้างนอกมา
แก้ตามแก้ตักก็ซื้อแล้วไปบ้าง
ซื้อเตอร์ก็
เบอร์เกอร์กลับมาได้
แฮมเบอร์เกอร์อีลามักอยู่ฮะอย่าตังซื้อมาเหอะ
เบอร์เกอร์บาร์
อ๋ออยู่ไอโลตัสฮะ
เออ
โอ
รถตัด้ที่มีของเล่นนะเนาะ
โอ้เดี๋ยวจะสั่งซื้อเฮออีลามักอยู่ฮะ
แก้บันได
โอ้ยสิแกได้บ่เนาะบาท
แก้บันได
อ่า
แก้บันไดเลย
บ่ได้กินแล้วบาท
แก้บันได
บ่ได้กินแล้วแกบ่ได้ กินตัวมันแกได้ซะก่อนเดี๋ยวอีพ่อมาให้อีพ่อแกให้
ใคร
เด้อ
อันนี้ต้องไปแก้ไปแล้วเลย อันนี้มีแหลมๆเลยนะต้องหัวพวกถึงแหลมๆแบบนี้นะ
เหมาะ อืม เออเอาแกะ อันนี้แกะได้ฮะ
แก้ไปแล้วเออ
เออเอาให้ดีๆให้มันหก
เฮ้ยแกตักแก้ลูกเฟซหน่อย
นี่ตังมือบ่ว่างได้หันได้จังจับกองอยู่
เออคนนี้เว้ย
มันแกะบ่ได้หัน นี่ จับกองอยู่นี่แฟนคลับมันถ้าเบิ่งอยู่ บอกเมื่อใดที่ไปหาหมู่
ไปว่าจะแก้ลูกเฟซนะ
เมื่อเลิกสิไปหาหมู่
ว่าเรียกตักว่าแต่ตัวแก้ปีโป้ลูกเฟซนะ
แกบ่เป็น
แก้บอกเป็นนะ
ให้พ่อแกให้พ่อกำลังมา อีแม่เอิ้นอีพ่อ เนาะ เดี๋ยวรอกันเนาะ รออีพ่อมากันเนาะ
เรียกเพชรมาก
ฮะ
เพชรเพชร
เอาหนูก็อยากกินอันเผ็ดไม่รู้ว่ามันเผ็ดไหนลูกชิมดูดิ ไอ้ยาตังชิมดิ ไม่เห็นเผ็ดเลย
เอาลูกแม่ก็เห็ดเผ็ดอยู่
เผ็ดไหมล่ะ
เผ็ด
อืมอืมอืม
อันนี้อันนี้บอกเผ็ดกว่า
เอากินเลยอันนี้เอาไว้ให้ฟางกินเนาะ
เอาแกะให้ก่อนเฮ้ยอันนี้อ่ะ
ตัวเองก็ฉีกเลยไง
ที่บอก มันมีน้ำจิ้มเหรอนี่ โตแล้ว
เมื่อเลิกสิไปหาหมู
แกะอันนี้เธอ
แน่
นี่อย่างก็ลูก
ข้าไม่ได้ไปนา
ไม่ได้ไปหน้าเลยฮะ บอก
พ่อยังบอกว่างเลยไม่ได้ถามไป
เพชร
วันพระเสร็จแล้วเนาะมื้ออื่นเนาะสงสัยน่ะอย่าไปจิ้มเวลาก็กินแต่อันนี้ฮะ
เออวันพระ
อย่าจิ้มทำไมมันเผ็ดนี่เขาไม่ให้จิ้มเขาให้พี่ฟางเป็นคนจิ้ม กินแต่อันนี้เฉยๆ เนาะไม่ได้ไปหน้าเนาะไม่เห็นหมูเนาะ แม่นยังฮะ ฮะ
ฮะ
แฟนครับว่าคิดฮอดก็เลยมาถ่ายรูปให้เบิ้งซื่อๆนี่แหละ
ไอ้ตามมันไปไปเอาหน้าลูกเป็นเพชร
เนาะ เอาไปเอาน้ำ
พอก่อน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปเอาน้ำแล้วเพชรมาฉัน เพชรเพชร ตาเพิ่นอยู่สายใหญ่
ยุ่งมันตะหมุน
บอก เกรงใจเล่าหง เอามาท้ายน้องเฟรนจังน้อยละกะค่อยมาแต่บ้านหนองไผ่ แต่ว่าอันมีต้นไม้เป็นพญานาค แล้วก็เป็นอันตัวเลขงวดที่แล้วอันว่ายาคูอันว่ามันเพิ่นได้ศูนย์ห้าเก้า
เอาจาก นี่
วางไว้ลูกวางไว้
เป็นโลกิตตี้
โอ้ยคิตตี้สวยจังเลย
งวดงวดนี้ได้ค่ะ
แม่ดับตื้อเฮอเป็นแม่ไอ้ฟาง
งวดนี้กะ มันมี
แกตังแกตังแม่ดับตื้อเฮอเป็นแม่ไอ้ฟาง
บอก มันไผ่ก็ซื้อเหรอ
แม่ฟาง
โอ้แม่เอ้ยฟางซื้อเฮอบอกป้าคือสวยแต่คิตตี้ได้นี่ ซื้อเฮออีลาฮะ
ของไอ้ฟางก็เป็นกิ๊กกิเมา
ของอะไรก็มิกกี้เมาส์
ของไอ้ฟางก็เป็นกิ๊กกิเมาเหมือนกัน
โอ้ของอีลาหันเป็นคิตตี้
เออ
โอ้
แล้วแม่จะเอาของลงเอา
จ้า
ของแล้วก่อน
เดี๋ยว ไปเตอร์หัน คือบ่ปิดเลย
มือแรกต้องไปจะกินนี่
หืม
มือแรกต้องไปจะกินนี่เลย
ไอ้ งวดนี้หันของเพิ่นออกแล้วบ่
อีหยังก็ใหญ่
ที่ว่าวัดอีเตอร์นะ
อันอันอยู่อันวัดอัน วัดอันบ้านหนองไผ่
แต่ที่
จ้า
แฟ
มันตัวเลขนั้นตัวเลขนั้นเห็นนั้นสี่ห้า
ค่ะ
แม่ครูหักมากอัน
ก็มี
ห้าสอง ห้าสอง สองห้าสี่แปดสี่นั่นนี่แหละเรามัก แม่ครูว่างวดที่แล้วเพิ่นว่าศูนย์ ศูนย์ห้าเก้า
โอ้
ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้านี่แหละ
อืม
ค่อยจดไว้อยู่ค่อยลืม แต่ว่างวดนี้นั่นที่เห็นหลายที่สุดคือ สี่ห้าเพิ่นของมักสองห้า
โอ้
เออแต่ว่าในตัวเลขนั้นต้องเบิ่งเอาอยู่ในในอันนั้นต้องซ่องเบิ่งเอาว่าใครเห็น
โอ
แต่ว่าคนที่เขาไป
้
นั่งเห็นอยู่หั่นน่ะเขาว่าส่วนมากเห็นเลขสี่ก็เลขห้า
ก็มี
เนาะ เอาเว้าซื้อแฟนครับแน่ฟังแน่ มีตัวเลขอยู่ฮะ
จังหวะไปไปนา
ฮะ
ถ้าวันเด็กไปนา
ยำเลือสิไปนา
แล้วแต่ว่าเกิดน้องเฟยจะไปนาแม่
เอาก็เดี๋ยวเกิดหลายรอบแล้วคือเกิดหลายรอบ
ก็เราบอกว่าเฮกเตอร์หลายรอบ
มือเลือสิไปนามืออื่นฮะ
มือแรง
แมลงเตอมันค่ำแล้ว
วันศีล
วันศีลมืออื่นเนาะใหญ่
อ๋อ
ว่าเสียง
แม่นบ่
จักแหละเด้อ
วันศีลได้มืออื่นเขาว่า
วันศีลน้อยบ่
ยาคู่ยาคู่ว่าวันศีลมืออื่น
ศีลแปดบ่
ยังไม่
จังวะจังวะ
ค่อยไม่ค่อยเห็นปูได้กระปูใหม่เสิร์ฟบาทด้วย
ฮะ
เวลากาแฟเห็น
เห็นเตอ
ปูได้ปูใหม่เสิร์ฟบาทด้วย
ปู่ได้หั่นนี่
ปูได้ปูใหม่
กูได้ปูใหม่นี่นะอยู่วัดนี่นะ
โอ้เพิ่นใส่บาตร
เพิ่นมาเพิ่นมาบิณฑบาต
โอ้เพิ่นมาบินเจ้าใส่บาตรอยู่หั่นโอ้เจ้าใส่บาตรนะครูบอก
เราไปเสิร์ฟบาทเลยด้วย
โอ้ติ
พ่อแม่หนูไม่เรียกเสิร์ฟบาท
บ่มีแนวเสื้อบาตรโอ้อีลาสาวเตอเสือ
เราไม่เตอร์เสิร์ฟวันมีวันมีพีเตอร์เสิร์ฟให้ เธอ เธอปู่ปู่เอา
อีลาก็บอกแฟนคลับละแม่
เอาอีลาก็บอกแฟนคลับ
อีลายังบ่ทันได้ไป
ตอนตอน
สิ
น
ซื้อมาเหอะ
ตอน
า
ตอน ตอนตอนพ่อแม่มาแล้วจาก จากวันนี้
จังหยัง
พ่อแม่พ่อแม่กับยายพ่อกับแม่แก่
ยังใหญ่แปะ
แม่แก่ก็พอละ
แม่แกหันแม่เพิ่
แปะแปะ
ก็มา
น
ถ้ามาแล้วล่ะ
ใคร
กะ
แม่เพิ่นบอก
เออแม่แกแม่เพิ่น
นั่นนะ เห็นบ่เห็นบ่
ก็คุยกันไปก่อนครับ
อ่าอ่าคุยกับอีแม่เขาว่าอยากเห็นอีแม่เด้อีแม่อยู่ไส <laughs> อีแม่อยู่กันเลยเขาว่าเขาอยากเห็นแม่น้องเฟรนวะ
แม่ไปไหนแล้วเนี่ย
แม่แม่น้องเฟรนอยู่ไสแม่น้องเฟรนน่ะแม่น้องเฟรนโทรมาแล้ว
อ้าว
สวัสดีค่ะ นั่นนะคุณแม่คนสวยฮะ
มองมองมอง
ระหว่างสายละ
เดี๋ยวแม่จะบอก แม่จะบอก เดี๋ยวฟัง
เราบอกแฟนครับแล้ว
บอกว่าไงเหรอ
บอกว่าเราจะไปนา
บอกว่าในเลิกเกาะ บอกว่าในเลิกเกาะ
บอกว่าเหมือนไปนา
ไม่ได้ไปนาใช่ไหม ทำไมถึงไม่ไป ยังไม่ถึงฮะ
ว่าโควิดสิบเก้า
โอ้เพราะเพราะโควิดสิบเก้า
เข้าไปไม่ได้แล้ว
เหรอ ติดอะไรล่ะลูก
โควิดจะกล้าทั้งไง
ติดโควิดสิบเก้าติ
ช่วยเรียกตังค์คือกินลายๆแบบนี้นะ
กางเกงลายได้มื้อนี้ ใส่สบายเนาะไม่ได้ใส่กางเกงยีนได้มื้อนี้
เฮ้ยนี่แสบกว่าว่ะเป็นเป็นเป็นมะเขือเทศ
ใช่ไหม
ซอยนี่
อ่าโอเค
ไอ้แม่
เออบอกเลขให้ถึกได้ซื้อ
บอก บอกบอกไอ้แม่แก้ก่อน
เค เอฟ ซี มาเฮออีก
บอกไอ้แม่แก้ก่อน
ไหนให้แม็กแกฮะ
จัง
เลขกับบ่ได้เด้อพี่น้องมื้อนี้มาหาน้องเฟรนซื่อๆมาเล่นซื่อๆเนาะยายเนาะ มาเล่นเฉยๆมาเล่น
มาเล่นตะกร้อนยังมาได้ไปนะ
ยังไม่ทันได้ไปหน้าดอกบ่แม่นสิมื้อมื้ออื่นพุ่นละอีพ่อสิพาไปเห็นเห็นเล่าอยู่ได้เมื่อวานนี่
เออ
บอก
เมื่อวานนี่เห็นตาอยู่อันเพิ่นเมื่อวานก้อนไหม
โอ้คนไปซิ่ง
โอ้เพิ่นเพิ่นกลายไปซื้อป๋า เมื่อก่อนเมื่อก่อน
เออ
ก็เลยนัดเพิ่นว่าเมื่อวานค่อยผัดบ่ได้มาค่อยยากนำงานสร้างเมื่อวานนี่ ประมาณเอ็ดซ่อมแซมเหินนะ
อืม
ก็เลยมาบ่ได้เมื่อวานนี้ถึงมาก็บ่ได้ตัวเลขเพราะว่า
ไม่ได้ไปนะ
เราเออเราบ่ได้ไปนาแล้วว่ะ
เจ้าของนากับว่า ไปอยู่ไปหาลูกสาว
เห็นบ่
เออก็ที่มาคนละใกล้ๆมือออกเออ
เนาะ ใกล้มือหูหน้าที่ดี <laughs> น้อยใหญ่ใกล้วันนี่รู้หน้าที่เลยใช่ไหมน้องเฟรน
แก้อะไร แก้อะไร
ใกล้วันไปอยู่ใช่ไหมลูกใกล้วันไปนาอยู่ใช่ไหม
นี่แหละ
ฮะ
นี่มันสวยนะ
ใกล้วันไปนาไหมแฟนคลับถามหนูน่ะ
ได้
ไปแน่นอนใช่ไหมลูก
แน่นอน
ไปแน่นอนเลยใช่ไหมอ้วนขึ้นเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
มัน มันนอนเนาะ
เห็นนะ
มันนอนมันเลยเว้า
ว่าจะละใหญ่
<coughs> ว้ายมันเว้า
เออว่าดังๆเลย
ไอ้หมู่นี่มัน บอกได้ไหม
อืม
บอกแน่หมู่หันอย่านอนอย่าพากันนอน
เพื่อนเว้าน่ะ
เออ
โอ้
บอกแน่
เพื่อนน่ะเว้าให้หมู่เพิ่น
เพราะว่าหมู่ของคนหลับเด้
ตอนเว้านี่รับมันบ่
หลับ
โอ้แสดงว่าอันแกบ่ฮู้เมื่อมันบ่ตอนแกเว้านี่
บอกแล้ว
โอ้แกรับตาเลยเป็นบ่
หลับตานอนโกนสอดๆนี่แต่ว่าปากวัดเว้า
ดีบ่ ว่าแน่เลย
แก้อะไรแย่
ไอ้ว่าหมู่หัน หมู่หันบ่เว้านำมัวแต่นอนอยู่หันแล้ว
อื
มันเว้าหัน
แก้เลย
ม
ก็ ก็ก็บอกเลยแม่เรา
เพิ่นว่า
ไปหลายเทื่อเราคือบ่บอก
โอ้เพิ่นอยากให้บอกเลขน้องเฟรนให้บอกเลข
เออจะบอก ปานนี้ละหัน
อ่า
ทีนี้เพิ่นก็เลยเว้าอันนี้เนาะ
ว่าแนวใด
เอาบอกมาบอกมาว่า
บอก
เออบอกมาบอกมา ไปเลย
จ้า
เลยเว้า โอ้จื้อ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 อยู่ จื้ออยู่เพิ่นเว้า
จ้า
จื้อ
แม่
บอกอีหลีได้บอกอีหลีได้เออบอกอีหลีเพิ่นเว้า
แม่ แม่ หมู
จ้า
เว้าว่าอัน
ยา แม่
สี่ศูนย์แปด
เพิ่นบ่เว้า
แม่หมูยา
เพิ่นแล้ว
เพิ่นเว้าให้ใดอะ
ถามว่า แม่
เพิ่นว่าฮะ
หมูยาถามว่าหมูยาไม่น่าน่าจะเก็ตอ่ะ
อืม
หัวเป็นเอลลี่เอกิสเอโก้
อืม
ไอโก้บุป้าสจาสเจ
สี่ สี่
วูว่าวูเว
สี่ศูนย์แปด
อูว่าโอเวบุลา
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด
เอาติ
เศร้าเศร้าแบบเศร้าพอพอ
อันนี้รับตามัน
รับ
นั่น
บ่บ่
ไปเลยบ่มีนั่นนั่นเลย
นั่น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 
เขาก็เลยเขียนไว้
จักมือแล้วอันนี้
ห่วย
นั่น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 
มือ มือเลยหน่อยมือ เมื่อคืนนี่แหละเออเออเมื่อคืน
นั่น นั่นนั่น
อ๋อเมื่อคืนนี้
นั่นนั่น
ยามกลางคืนบ่
เนาะคืนมันเมา
อันนี้ข้ามแล้วไหม
โอ้ มันพากันนอนหมดนี่นะ
นอนรับ
อืมรับ
นอนรับก็เลย
อันนี้ข้ามแล้วไหม
เออเขาก็เลย
เลยคุยกับหมู่
ข้ามแล้วไหม
คุยกับโม่
ก็ท่านบอกมาอีกแล้ว
แสดงว่ารับแบบคุยกับหมู่เนาะ
เออ
ว่าให้บอกเลข
อืมว่าให้
สี่ศูนย์แปดว่าซั่นนะ
กินรับอ่ะ
โอ
แต่แต่ว่ามัน
้เจ้าให้ได้ยินเนาะ
ได้ยินก็ฟังมันอยู่
อ่า
เออนอนฟังตะแคงหูฟังมันเว้า
จ้ะ
มันก็ว่าซ้ำนั่นแหละก็แล้วไปเลยก็นอนต่อไปเลยมัน
แล้วก็รับไปเลย
รับไปเลยจนแจ้งเลย
โอ้เอา
เออเอา
เอาคือได้ตัวเลขเนาะมื้อนี้ <laughs> เนาะยาย
เออ
คือเป็นจังไดตัวเลขว่าสี่ศูนย์แปดว่าสันใหญ่ว่า
เออครับ เออเอาลองเบิ่งกันเนาะ
เอาเว้าสู่กันฟังเนาะใหญ่ก็บ่รู้ว่าถึกบ่ถึกบ่รู้ได้เนาะ
เออ เออเราสู้กันฟังจะซื้อบ่รู้แล้ว
อ่า อะไรนอนหลับฝันเลยลูกหนูบอกว่าอะไรสี่ศูนย์แปดใช่ไหม
ตอนเช้ามาค่อยถามมัน อีหลาบ่ได้ฝันเด้อมันว่ะ
เอาบอก
เออบ่เว้าเลย
มา บอก
บ่เว้าเลยเว้าแต่แค่นั้นแหละนอนเว้าแค่นั้นแหละ
โอ้บอก
แม่กลับแก้
แล้วก็เศร้าไปเลยก็บ่
โอ้
กลับเป็น
เว้าเลย
จ้า
ข้าเป็นกลับใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ศูนย์แปดนี่ฝันหรือละเมอถามก่อน
สเล็บมือ
ฮะ
ตอนแรกของแรกเสมอ
ละเมอเหรอคุยกับเพื่อนเหรอ หนูคุยกับเพื่อนเหรอสี่ศูนย์แปดนี่ยายเขาได้ยินน่ะ
ละเมอเลยละเมอ
เอาทำไมหนูละเมอล่ะหนูหนูคุยกับเพื่อนเหรอ
ระดับเพื่อนเราจะละเมอด้วย
หนู หนูบอกเพื่อนว่าไงคะ
เพื่อนรักเพื่อน
บอกฮะ
บอกเพื่อนรักเพื่อน
รักเพื่อนแล้วเพื่อนรักหนูไหมคะ
รัก
เอารักแล้วเขาบอกหนูไหมอ่ะ
ก็บอกที่ถ้ารักแล้วก็บอกหมูยังเงออะ
บอก บอก บอก
บอกแล้วเป็นหมูน้อยๆเลยแล้วก็หมูต้องเป็นเด็ก
บอกตัวไหนอ่ะบอกสี่ศูนย์แปดเมื่อกี้นี่บอก
ตัวเยอะตัวเยอะตัวเยอะ
เลขไงบอก
ตัวเยอะ
โอ
แย้กง่ายแยกง่ายลง
สี่ศูนย์แปดบอกที่บอกยายได้ยินหัน แม่นอยู่ฮะ
สี่ชุดแต่
ฮะ
สี่ชุดแต่
เอาออกไหมที่ขนมพูดไม่ชัด
เอาออกขนมเบ้าก้อนเบ้าก้อน
เลขอะไรออกเอาออกก่อน
เบ้าก้อน
สี่ศูนย์แปด
สี่ สี่ศูนย์แปดแล้วลูก โอ้พี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้องอย่าติงอย่าติงกล้องมันสั่น สี่ศูนย์แปดประสันนอนละเมอคุณยายได้ยินรับตาพร้อมเบาไปนำนอ
เออ
สี่ศูนย์แปดพี่น้อง
มา อ้าว
ไม่เห็น เนี่ยไปแล้วบ้านนี้พี่น้องได้แล้วเลขอะไร <laughs> นึกว่าสิบ่ได้เนาะใหญ่
เออ
นึกว่าสิบ่ได้เจ้าหัดคือได้ตัวเลขให้แต่นึกว่ามาเรียนมื้อนี้สิบ่ได้ตัวเลขเด้
อืมเอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
เออ เพื่อมันเข้า ถ้าบ่เข้าก็คือว่าแล้วไปเลย
จ้ะบ่เป็นหยังดอกเขาก็มาถามไทยเบิ่งซื่อๆถึงพิษมันเป็น
เออ
แนวเฮาเหลียวบ่เห็นเนาะเงินก็เงินเทวดาคันเพิ่นให้เฮาก็คงสิได้
เออ แม่
แม่นบ่ใหญ่
เออ
อืม แต่ว่ามื้ออื่นนี่จักกะตาสิพาไปหาอยู่กับบ่แน่วันพระได้มื้ออื่น
ถ้าว่าถ้าว่าวันพระถ้าวันพระก็สิตากะสิ
อืม
โทรไปหาเขา
จ้า
โทรไปหาเขาถ้าเขาอยู่
ไปหาเพื่อนไหมลูก
ถ้าเขาอยู่เฮือนก็สินัดให้เขามาหั่นหั้นนะ
จ้า
ถ้าเขาบ่ได้อยู่ก็แสดงว่าบ่ได้ไป
อืม
เออ
จ้าจ้าจ้าก็แล้วแต่ตามจังหวะเนาะ
เออ
สี่ศูนย์แปดพี่น้องจ๋าวันนี้ได้แล้วตัวเลขน้องเฟรนน้องเฟรนคุยกับเพื่อนน้องเฟรนหลับปุ๋ยไม่รู้เรื่องเลย
แกเอาไปไป
ใช่ไหม
แก
โอ้ยคือกินลายแท้
โอ้ยก็จะกินหลายแท้
เป็นไรแล้วยัง
ให้กินลายแท้
ว่า เป็นท่าท่าเดิมเหมือนพ่อแม่
ทำไม กินทำไมกินใหญ่เยอะจังนี่เนี่ย
ท่าเดิมเป็นพ่อทอม
ท้องฟุ้งแล้วนะ
ท่าท่าเดิมเป็นพ่อทอม
ท้องเหยื่อเป็นพอทอมเลยได้หะ
อ้วนอ้วนนะ
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา เค เอฟ ซี ไหมนี่บอกหวยถูกเอา
อ้วน
เค เอฟ ซี มาให้นะนี่ เอาน้องเฟน เฟนเอา เคเอฟซี
นี่ค่ะนี่ค่ะยายตังเว้านั่น
ได้บอกหวยถูก บอกหวยถูกแฟนครับส่งเงินเพื่อซื้อ เค เอฟ ซี ได้นี่ค่ะ
ไม่ตังบอกเอาเลย
ก็เอาไป
บ่เอาก็จะให้เรา มาให้
ให้แม่เก็บไว้
ระวังไว้นะ
เออวางไว้นี่ก็ได้
เออวางไว้นี่ก่อนก็ได้ค่ะ
มันน่ากันเด้อ
ไปเตอะ
นะ
กินน้ำพี่น้อง
พ่อก็บ่ได้ยินมันเว้ามันเว้าแล้วมันก็ว่าแล้วไปเลยมันก็บ่เว้า
ว้าวแล้วก็รับเลยบ่ใหญ่
รับเลย
เออว้าวได้สองมือได้นอนสันเนาะ
เออ
ว้าวได้สองมือแล้ว สี่ศูนย์แปดแล้วน้องเฟน บ่แม่นน้อยเด้ออันมาที่แรกน้อยๆหลดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น โคโลโคโลขึ้นแล้วอันนี้
จะเอ๋ รูปละสองคน
แม่เพิ่นเบิ่งอยู่บ่
เบิ่ง
เบิ่งคลิปบ่
เบิ่ง
โอ้บ่อีแม่ว่าแนวเลอะอันนี้
เบิก
อีแม่ว่าแนวเลอะ
แม่ว่าอยากเบิ่งแม่แกบอกว่าอยากเบิ่งคลิปลูกเฟนแท้
<laughs> บ่ อีแม่ว่าอีแม่ว่าแนวเลอะ
ก็เปิดว่า
น้องเฟนบอกเลขเขาถูกอยู่หาบ่ได้ว่าบ่
แม่
โอ้ยงวดที่แล้วมันก็หมดเป็นพันพุ่นนะ
อยากอยากเบิ่งคลิปลูกเฟนแท้
เพิ่นก็ซื้อคือเดียว
อืม
ฮะ
อยากเบิ่งคลิปลูกเฟนแท้
โอ้ยอยากเบิ่งคลิปน้องเฟนบ่
บ่เคย
อีแม่เบิ่งอยู่หะ
บ่เคยซื้อเลขก็อยากซื้อ
เอาบอกเลขอีแม่ดูว่าตัวเด้อ
ก็บอก เขาโทรหาแม่แก
บอก นี่นะบอกเลขอีแม่เดี๋ยวสิส่งให้อีแม่เบิ่ง
แล้วแม่แม่แกได้นี่
เอากะสิบอกส่งให้อีแม่
โอ้แม่แม่แก
โอ้ยแม่แก่ก็ไปเปิดเบิ่งอยู่ใน YouTube เนาะ
แล้วแม่แกก็มาไม่อยู่ทู
โอ้ยแม่แก่ก็ทันสมัยเนาะ
อ้า
พอเลิกหันอีพอมาละหัน
พ่อไม่ได้เอารถไป
บอก
ไปน้อยว่ามัน
สาวี
น้องเฟรนจะตังเมื่อกันเด้อ
ลูกไปไปหาสาวีแอมแค่ตัดกับผู้เมือง
บ๊ายบายแฟนคลับก่อน บ๊ายบายจะกลับ
บ๊ายบายก่อนแม่บ๊ายบาย
ตัด
แล้ว
นี่นะ
กับผู้เมืองสาวีว่า
จะกลับแล้ว
หนูหนูว่าแฟนมาหาแล้ว
ไม่อยากให้เมื่อได้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมา เอาละเด้อค่ะพี่น้องได้และล่ะตัวเลขกะ เพิ่นบอกและล่ะสี่ศูนย์แปด เดี๋ยวใกล้ๆมือจังมาลุ้นอีกเท่านึงเนาะยายเนาะ
เอาเงินไปเฮอแต่วิเลย
ใกล้ๆวันค่อยมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสุขูสุขคนเด้อพี่น้องขันไผเข้ามาติดตามน้องเฟรนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยกับหมูตอนน้อยๆอันนี้มีใช่แม่นหมูตอนอยู่บ่ <laughs>
บอแมน
หมูน้อยดอก
บอแมน
แม่นอยู่ค่ะเอา
บอแมน
เอาหมูน้อยด้วยนี่
บอแมนหมูน้อยเป็นแม่
เป็นเตอร์ค่ะ
เป็นแม่น้องเฟน
เอาตี
<laughs>
บายบายก่อนมาบายบายด้วยกันหนึ่งสองสามบายบายสวัสดีค่ะขอให้โชคดีสุขุสุขคนเด้อ